อยู่กับธรรมชาตินะครับ อยู่กับเป็ดกับไก่ผมนี่ครับ อยู่กับเป็ดกับไก่นะครับ นี่ไง และอยู่กับไอ้เจ้านั้นด้วยครับที่เดินมานู่นครับ บักขี้ดื้อผมเนี่ยเองครับบักเป็ดครับ เป็ดมานี่มาเป็ดมา ไอ้เป็ดมานี่มาโชว์ตัวหน่อยไอ้เป็ด เป็นความผูกพันนะครับ ทั้งเป็ดทั้งไก่นะครับทั้งหมานะครับแต่ว่าบ่เลี้ยงแมวครับ แมวดูแลบ่ได้นะครับ มานะครับ เขาจะตีมันนะครับ บ่มีพยานมันหรอกครับ มาดูไหม ความเคยชิน ไอ้เป็ดไปไหนมา มาเป็ดเอ็งไปไหนมา ดื้อนะครับ อันนี้ไหมอันนี้มาดูอันนี้มา ความเคยชินครับพี่น้อง นี่ความเคยชินนะครับความผูกพันนะครับ ของเด็กน้อยนะครับ อึ๊บอ่าอยู่นี่ครับเยอะแยะนะครับ ตอนมาอยู่ที่แรกนะครับเอาหาแต่ตัวน้อยมาเลี้ยงครับตอนนี้เขาใหญ่แล้วนะครับเขาโตเป็นหนุ่มเป็นสาวไปแล้วนะครับ ออกไข่ออกลูกหลายนะครับ กลับมาอยู่บ้านตั้งแต่โคเริ่มโควิดใหม่ๆพุ่นนะครับพี่น้อง ตั้งแต่อันนี้บ่มี อีหยังของแถวนี้บ่มีหยังนะครับมีแต่เป็นดินเปล่าๆนะครับ ซึ่งที่ดินผมซื้อไว้นะครับอยู่หลังบ้านนะครับซื้อต่อกันนะครับ ก็เลยมาเห็ดนั่นนะครับมาเห็ดขอไก่นะครับเห็ด หลายอย่างครับพี่น้อง จน เติบโตในการเลี้ยงนะครับ การเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่นะครับเปิดฟาร์มน้อยๆครับ แต่ว่าบ่ได้ไปจดทะเบียนหยังหรอกครับมา แค่เพาะเลี้ยง ซื้อมาเลี้ยงคือกันนะครับพี่น้องครับ แต่ตัวน้อยๆเลยครับเป็ดซุมนี้ก็ได้ นะครับ <coughs> ก็มีขายออกไปบ้างนะครับพี่น้องครับขายออกไปบ้างแล้วนะครับแต่ก่อนเลี้ยงหัวอาหารนะครับ ช่วงนี้ มันหัวอาหารขึ้นนะครับราคาแพงผมก็เลย ผันมาใส่มาเป็นสื่อห้ำแทนนะครับห้ำ กับเครื่องไก่เนี่ยกินกันนะครับ ตัวอ้วนตัวใหญ่ครับเป็ดกับผมก็ได้นะครับนะ เป็ดแม่เนี่ยก็อยู่ที่สามโลกว่าขึ้นนะครับสามโลกว่าเกือบสี่โลนะครับแล้วก็ เป็ดผู้ครับเป็ดเป็ดผู้ตัวนี้ก็ ไม่เอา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  ขี้ดื้อนะครับเป็ดผู้เนี่ยก็อยู่ที่ประมาณสี่ถึงหกโลกว่านะครับ แต่พอพันธุ์แม่พันธุ์เขานี่ซุ่มพันธุ์ซุ่มนี้นะครับเจ็ดถึงแปดโลนะครับ พอพันธุ์ซุ่มนี้นะ พอพันธุ์บาหลีครับพี่น้อง เป็ดกระไดนะครับ ตัดหางเอ้ยตัดปีกไว้นะครับเห็นไหมครับสังเกตเบื้องนะครับหางกุดกุนกินตัดไว้นะครับ พอเพิ่นกำลังดื้อครับกำลังหัดบินนะครับพี่น้องครับ บินโอ้ครับบินตกไปพูนก็มีครับ ก็มีความสุขครับพี่น้องที่ผมเนี่ยมา เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่อยู่บ้านเฮานะครับปลอด จากโรคภัยไข้เจ็บต่างๆนะครับ ปลอดจากโรค โควิด สิบเก้า นะครับ เฮาต้องป้องกันอย่างดีนะครับซุมื้อนี้ครับขึ้นมาใหม่อีกแล้วนะครับมีสายพันธุ์ใหม่ก็มานะครับ ให้พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่าน ต้องระวังและดูแลเด้อดูแลเจ้าของนะครับเด้อ อันนี้ถูกไหม อ่ะเอามา อันนี้เอาสวัสดีครับเร็ว สวัสดีครับหน่อย นี่ครับ ลูกพม่าก้อยนะครับลอยล่ำนะครับคนนี้ครับ โหหน้าครับ นี่ครับตัวนี้ครับกำลังฟักนะครับมาเร็วมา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 ตามมาเร็วมามาลูกมา มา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 เร็ว ตามมาเร็วเร็วตามมาตามมา มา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 ลูกมา ตามมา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  นี่นะครับพี่น้องครับแลนน้ำกลนนะครับ มานี่ไหม <coughs> เข้าบ้านไหน พวกเธอจะเข้าบ้านไหน เข้าบ้านนี้เหรอหรือว่าบ้านบ้านนั้น บ้านนี้ก็ดีนะครับเพราะว่าเอามาเอาเอาเพื่อนไว้บ้านพี่ครับมานี่มามาลูกมา กังเว้นมาออกทางนะครับมามามาลูกมา เข้ามาเข้ามาเข้ามาเร็วๆเข้ามาจะเข้าบ้านไหนล่ะ มามามาเร็ว เล็กหน่อย เล็กหน่อยซุ่มนี้ไม่เก่าโตนะครับเก่าชีวิตครับ